บัตรประชาชนใบเดียว เสี่ยยะจัดให้ส่งฟรีทั่วไทยครับพี่น้องครับผม โอ้โหยวันนี้ครับ อยู่เคลียร์งานดึกดื่นเลยใกล้สิ้นเดือนเนาะพี่น้องกะ เคลียร์ยอด เร่งยอด รถปล่อย หารถให้ลูกค้าส่งมอบรถให้ลูกค้าเบ็ดเสร็จแล้วเดือนนี้เกือบ100คันแล้วครับพี่น้อง เกือบ100คันแล้วตาดีตาล้นเลยหารถให้ลูกค้าแทบบ่ทันจัดให้พี่น้องครับ บัตรประชาชนใบเดียวส่งฟรีทั่วไทยจากย่ามแล้ว4 ทุ่มตรงนะเสี่ยยะก็จะรีวิวให้สำหรับพี่น้องที่ซื้อรถนำเสี่ยยะเสี่ยยะก็เตรียมส่งมอบให้เรียบร้อยครับผมเริ่มจากตัวแรกเลย ตัวนี้4ประตูครับโคตรสวยเลย 2020 ออกรถ0 บาทบัตรใบเดียว
ไปใส่เนี่ยเสียยากันเนี่ยไปใส่
คันนี้ไปทางอีสานครับ
ไปส่งอีสานวะ
ไปส่งอีสาน
<laughs> หลาย
ส่งฟรีฮอดบ้าน
หลายคนถามว่าเจ้าบ่หลับบ่นอน ไปเฮ็ดไปดูดหรือไปเสพหรือไปหยังมา
ขาย
<laughs> เจ้าขายบ่
ขายครับเป็น
เจ้าขายยัง
ขายโอ้ยบอกว่าได้
ขายรถ <laughs> เจ้าขายยัง
บอกรถ บอกเรื่องรถอยู่
<laughs> อ๋อ
เรื่องอื่นเอาไว้ก่อน ขายรถ
อ๋อขายรถเนาะโอเคนึกว่าเจ้าเสพเจ้าดูด
ครับ ขาย
นะตกลงไม่ได้เสพไม่ได้ดูดแต่เป็นคนขาย
บอ แม่ครับเป็น
<laughs>
บอเซบอดูดขายอย่างเดียวครับ นะ
ว่าแล้วบ่หลับบ่นอน
พอได้รับได้นอนเลยขายอย่างเดียวออเดอร์มันหลาย
โอเค
ออเดอร์มันหลายบอกว่าได้ ขายเป็นผู้ขายครับเนาะ
อ๋อ
นี่ส่งอีสานครับส่งอีสานโอ้ได้รถงามเว้ยคันนี้จัดส่งลงหลอดแม็ก ที่ E37 ข้างในเตรียมของไว้ยัง ออกพร้อมกันแล้วครับซีสาหาขั้นพวนทราบราบเรียงคิ้วกันครับเรียงเป็นหางงูเลยนะรถล่างให้ไหมหอมกรุบกรุบเดี๋ยวก็สิเตรียมไอ้ชุดสังฆทาน
อืม
ชุดบายสี
อืม
ชุดไอ้ผ้าอ้อมเด็กน้อย
อืม
ชุดข้าวสารข้าวสวย
อืม ดอกไม้จันทน์นี่ปะ
ดอกว้ายังไม่ทันตาย
<laughs>
เอาเรียกว่าเป็นของเกิดของวาย
โอเคโอเค
บอกว่าสิเป็นธูปหอมเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ต้นกุ้งต้นกล้วย
มีให้พร้อมพร้อมขึ้นบ้านไม่ได้เลย เลอะเทอะแล้วเท่าเราเลอะเทอะเลอะเทอะนะเอาส่งจังหวัดไหนผู้เริ่มเหล่านี้เอา
รถ
ข้าแต่เล่นไหล
รถผู้ใดก็ถามเอา
รถผู้ใดกับซี่เอาโอ้โหชุดแต่งจัดเต็มชุดแต่งคาร์บอนป๊อดงามแต่ว่าตัวนี้เด็กผู้ใดได้ตัวนี้ไปคือสีหมามเนาะใส่บัตรใบเดียวผู้ใดจองก่อนได้ก่อนกับผมทรงอีสานครับบึงการ ถ้าจำมาผิดนะ
แม่นอีสานฟังภาษาเจ้ารู้เรื่องยี่บ่
อาจารย์สิฟังหูเรื่องบ่รู้เรื่องละกูก็เว้าไทยเกิงหนึ่งเว้าลาวเกิงหนึ่งผู้ใดฟังรู้เรื่องก็ฟังเอาละวะ FC ว่าเมนโอ้ยข่อยละหัวขวนเจ้าเนาะเสีย เว้าไทยคำ ลาวคำจักเป็นคนอีสานบ้านใด ปกติเกิดกรุงเทพเกิดที่กรุงเทพ
อ่า
โตที่สระแก้ว
อ่า
เพื่อนบอกอีสานก็เลยบอกอีสานไหนนะเพื่อน
อ่า แล้วเมีย
เมียก็เป็นคนอีสาน
พ่อแม่
เป็นคนอีสาน
เออ
แต่ว่าเกิดกรุงเทพได้เกิดกรุงเทพ
<laughs> เรียน
เรียนบ้านนอก
<laughs>
เรียนโรงเรียนวัด เรียนโรงเรียนวัดบวชโรงเรียนวัด
บวช ตาย
ตายกับวัด
<laughs>
ตายก็คือมาแบบเกิดแก่เจ็บตายคนเฮาก็เกิดแก่เจ็บตายขึ้นมา มีแต่ศาสนาเกิดกะ
เออ
ไปโกนหัวผู้ใดโกนให้ พระบ่พระโกนให้บวชผู้ใดบวชให้
อืม ผู้ใด
พระครับ
เออ
ตายผู้ใดสวดศพให้พระครับเกิดแก่เจ็บตาย
เออ ตายเสียแล้วไปใส่ไปดิ
ตายเสร็จแล้วก็ไปอยู่วัดครับผม เพราะว่า เมียบ่ให้เข้าบ้าน เมียสิเอาผัวใหม่เข้าบ้าน สัจธรรมชีวิตบ่ต้องคิดหลายครับเอาคันนี้โอ้งามเถอะวะอ่ะมา 1.9 ครับจัดทรงลงล้อแม็กที่ E37 ตอนรีวิวกับเวล GTR RTG ใบพัดล้อเวลโชกุน บัตร5ส่งมอบให้ลูกค้า ที่ E ครับ
<laughs> เป็นยัง
เอาแม็กมันแตกเนาะแม็กมันเสียเนี่ยคอยก็ต้องคัดสิ่งดีๆให้ลูกค้า มันเป็นลายยอดฮิตอ่ะ
เออ
ก็ บางขั้นเนาะมากกับมาเดิมๆเป็นแม็กติดรถแม็กติดรถคู่โตนะบ่แมนแม็กซิ่งแม็กหยังหรอกครับก็แม็กติดรถนี่แหละ
อืม อืม อืม
ก็ให้ลูกค้าเลือกเลยในใจที่ ERP 1 C 8 RE 30ใบพัดล้อเวล RTG GTR ให้เลือกในใจ
ว่าตอนนั้นเมื่อนั้นเห็นเจ้ารีวิวหลอกกระทะมันของเขาเนี่ย
แม่นหลอกกระทะนี่
เหรอ
อันนี้หลอกกระทะนะแต่แบบลูกค้าขอจัดให้
เหรอ
ตอนที่แรกแล้วขอใบพัด
อ่า
หมด เลยแต่ที่
<laughs> แล้วเบิ่งอยู่เจ้าเราจะมาเครียดให้เจ้าใช่ป่ะ
เอาสิไม่เครียดตั้งไหนตังก็ไม่ได้เอาตั้งจักบาท
อ๋ออ๋อโอเคไม่ได้เก็บตังค์มาเนี่ย
พอได้เก็บตังค์ฟรีดาวออกรถ0 บาทบัตรไปเดียวส่งฟรีหอดบ้านผู้ใดจองก่อนได้ก่อนผู้ใดจองทีหลังได้ทีหลัง อย่ามาทะเลาะเบาะแว้งกันครับผมพอเสียยาเบาะเอาเงินกับลูกค้าจักบาท
เออ
ย้อนหยัง
ยอดหยัง
กูขายรวย ไม่ได้ขายรถเด้
<laughs> อ่า
ขายอย่างหนึ่งรวย
<laughs> เดี๋ยวเขาจะมาตรวจสอบมึง
อย่ามาอย่ามาหรอกบ่มีเวลานอนทุกมือนี่บ้านไม่ได้เข่าเด้
เออ
บ้านไม่ได้เข่า ค่าไฟอยู่บ้านไม่เคยเสียจักเถื่อ
เป็นยัง
บ่ได้อยู่บ้าน
บ่เคยนอนบ้าน
บ่เคยนอนบ้าน
<laughs>
มื้อนี้นอนโรงแรมหนึ่งมื้อนี้นอนโรงแรมหนึ่งมื้อนี้ไปนอนอีกบ้านหนึ่ง
อ่า อืม
เมียมีทั้งหมด48คน
<laughs>
เมียคนที่ซื้อ8นั่งถ่ายอยู่ในห้อง
นึกว่าไปนอนวัดที่เดี๋ยวรถ หลังจากจบคลิปนี้น่าจะนอนเมนหรือนอนวัด
อาจจะนอนเพนหรือนอนวัดเพราะว่าขายดิบขายดีเกิน
เออ
อาจจะเกิดการ ยิงเสียยาทิ้งก็ไม่รู้ นะอันนี้รอปล่อยรอปล่อยรอปล่อยนั่นแหละอ๋อกะที่อากวางมารีวิวนี่คือรอปล่อยครับพี่น้องรอปล่อยรอปล่อยอันนี้สองทางเลยมันลืมอีกแล้วโอ้ยข้าแต่เล่นเลยลืมเลย
เอาโอเค
รถเสี่ยยะสวยทุกคัน ออกไปนี่ก็พร้อมใส่งานแล่นทำมาหากินครับพี่น้องครับอันนี้พี่น้องจากจันทบุรีคันนี้จำได้
อืม อ๋อรถเก๋งจะมาขายกันบ่
ขายรถคอกรถเก๋งรถซิ่งรถไถรถดำหน้ารถเข่าสวนรถปลูกยูคารถปลูกให้ปลูกหน้าโดมบินให้ปุ๋ยก็ขายครับ ขายหมดแหละครับมาโหลดมาติดต่อเสี่ยยะจัดให้บริการเฮ็ดสัญญาหอดบ้านฟรีส่งรถหอดบ้านถึงบ้านฟรี ซื้อง่ายขายคล่องซื้อคล่องขายง่ายต้องเสี่ยยะบ้านท่าออกรถ0 บาทบัตรใบเดียวส่งฟรีฮอดบ้านฟังรู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> กอคลิปใหม่ครับผมบอกเร็วบอกซ่ากอคลิปใหม่ครับฟังไม่ได้ก็รีบให้เขาเรียกว่าอะไร stop ให้มันวิ่งช้าๆให้มันวิ่งช้าๆจะได้เข้าใจก็สุดท้ายขอขอบคุณ
เออ
FC เสี่ยยะทุกท่านขอให้ท่านร่ำขอให้ท่านรวยขอให้ท่านถูกหวยกันล้านทุกคนแล้วจำทัศนคติของเสี่ยยะส่วนหนึ่งไว้ว่า
ว่า
เกิดเป็นคนครับผม
ยังไง
เกิดเป็นคนอย่าต่ำกว่าคนอย่าให้จนกว่าใครชีวิตต้องสู้
โอ้โห
นะ เอาอีกหนึ่งคำคม
จัดมาจัดมา
อยู่บ้านครับผม เมียก็ด่า
เออ
ออกไปจ่าก็จับ
เออ
ชีวิต
<laughs>
เอาออกรถ0 บาทบัตรไปเดียวเสี่ยยะจัดให้พิมพ์คำว่า
สุดครับเสี่ยยะ
พิมพ์อีกทีว่า
จวดครับเสี่ยยะ
เสี่ยสุ่มแจกเสื้อให้ครับผมมีเสื้อ FC มาให้ลูกค้าแล้วเพิ่งผลิตมาเพิ่งเพ่ เดี๋ยวสิว่าตัวเอาเบิงเจ้าหน่อยเดี๋ยวสิว่าตัวผู้ใด
เสียมาแล้วปะ
แมนเสือกูมาแล้ว
ปาดมันอย่างเนี่ย
กระสอบปานแล้ว ตั้งผลิตมาเอากูแกะ
มึงเอามาแจกเลยพ่อปะเนี่ย
มาแจก บางเว็บ
แจกจังไหนนี่ออกคันหนึ่งก็คือแจกกระสอบหนึ่ง
แมนโอบอแมน ผู้ละอัน
ตัว
เอาว่าสิแกะให้เบิ้งโอ้ย มาเว้นอีกแกะไว้ผู้ใดล่ะเอามาได้เอาได้มาผูกแล้ว เอาได้มาผูกแล้ว
เอาว่าเสือนี่เสือแจกกันมา
เสือแจกมาละเอาเตรียมโตเลยผู้ใดพิมพ์คำว่าสุดพิมพ์คำว่าแจ๋วพิมพ์คำว่าจวดถูกใจเสี่ยยะให้กำลังใจเสี่ยยะคอมเมนต์เฮฮาสนุกสนานสุ่มแจกเสื้อ FC แฟนเพจให้อีกพ่อแม่พี่น้องเอาออกรถ0 บาทบัตรใบเดียวแชร์ไปครับพ่อแม่พี่น้องออกรถ0 บาทบัตรใบเดียวซื้อง่ายขายคล่องซื้อคล่องขายง่ายเสี่ยยะบ้านท่าจัดหนักจัดเต็มครับ แจ๋ว